ค่ะเดี๋ยวจะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับแผนการปรับโครงสร้างฟื้นฟูกิจการเพื่อเตรียมเสนอแผนทั้งหมดแพ็ครวมเป็นก้อนนำไปเสนอกับศาลล้มละลายนะคะแต่ว่าในระหว่างนี้คุณโอคะมันมีข่าวมาตลอดว่าเดี๋ยวขายสินทรัพย์เดี๋ยวมีการลดพนักงานแต่ความจริงอ่ะดูเหมือนจะมีการปรับมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
ครับแผนฟื้นฟูของการบินไทย
ค่ะ
กำลังกลายเป็นเดิมพัน ที่จะนำพาสายการบินแห่งชาติ ให้รอด หรือว่าเพียงแค่ประคองครับเดิมพันครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะผู้ทำแผน และผู้บริหารแผน จะยื่นแผนฟื้นฟูสายการบินแห่งชาติ ให้กับศาลล้มละลายกลางเพื่อพิจารณาครับ ตอนนี้ สายการบินแห่งชาตินับตั้งแต่มีการปรับองค์กรมีการเดินเข้าสู่โหมดการฟื้นฟูกิจการ ระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นการตั้งลำเพื่อยกสายการบินนี้ขึ้นมาครับ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมครม.ชุดพิเศษครับต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยครับ
ค่ะ
เป็นชุดพิเศษประชุมกันเวลา สิบ หกจุดสามศูนย์ น.หลังการประชุมสบค
ค่ะ
เพื่อมาถกกันเรื่องเดียวครับ มาดูซิว่าเราจะช่วยสายการบินแห่งชาติคือการบินไทยที่กำลังเสนอแผนฟื้นฟูเข้าสู่ที่ประชุมศาลกันอย่างไร ใครประชุมบ้าง
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะครับ ท่านรองพงษ์สุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
อืม
นั่งอยู่ขนาบข้างขวา
ค่ะ
ข้างซ้ายเป็นคุณ
วิษณุ
วิษณุเครืองามในฐานะที่ได้รับมอบมาเป็นประธานในการพิจารณาดูว่าจะทำอย่างไรในข้อกฎหมายและกระบวนการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยที่จะพาการบินไทยให้รอดพ้นให้ได้
ค่ะ อืม
และคนสุดท้ายที่นั่งหารืออยู่วันนั้น ในระดับรัฐมนตรีคือคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ครับ
ค่ะ
เพราะอะไรที่ต้องเรียกคนเหล่านี้เข้ามาประชุมเพราะต้องดูว่าหน่วยงานรัฐ องค์กรต่างๆที่เกี่ยวพันกับการบินไทยจะช่วยการบินไทยได้อย่างไรให้เดินหน้าไปได้ หลังการประชุมท่านนายกโพสต์ ข้อความที่สะท้อนถึงจุดยืนของรัฐบาลครับท่านว่ายังไงครับ
ค่ะ ผมเชื่อมั่นค่ะว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน การบินไทยจะสามารถกลับมาบินเพื่อพวกเราคนไทยและนักท่องเที่ยวทุกคนได้อย่างภาคภูมิใจแน่นอน ท่านนายกยังเชื่อมั่นในการกลับมาฟื้นคืนสยายปีกอีกครั้งของการบินไทยนะคะคุณโอ
นี่คือเครื่องการันตีว่ารัฐบาลมั่นใจว่าทุกๆคนช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ร่วมมือกันการบินไทยจะรอดครับ คราวนี้เราจะพามาดูว่าถ้าร่วมมือกันจะร่วมกันยังไงและการบินไทยจะรอดอย่างไรครับมาดูนี่คือสถานะของการบินไทย
โอ้
การบินไทย
ค่ะ
ในช่วงที่จะเข้าสู่โหมดของการฟื้นฟูกิจการ ต้องขอศาลว่ามีหนี้สิน มากกว่าทรัพย์สิน มีหนี้สินเกินกว่ารายได้ของตัวเองจะไปจ่ายหนี้ได้ครับ
ค่ะ
มีทรัพย์สินอยู่ทั้งหมด สามแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบหก ล้านบาท มีหนี้สินอยู่ สามแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท
อืม
ตอนนั้นมีหนี้ที่ต้องครบชำระต้องจ่ายเขาอยู่เท่าไหร่
โอ้เป็นหมื่นเป็น หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
หนี้ทั้งหมดต้องถูกพังพักชำระอัตโนมัติการบินไทยสตั๊กมาตั้งแต่ต้น
โอ้เจ้าหนี้ ค่ะ
การมารุมมาตุ้มที่จะดึงการบินไทยให้รอดพ้นจะต้องสะสางในสิ่งเหล่านี้ครับ แล้วการบินไทยทำอย่างไรครับ แผนล่าสุดที่ได้รับการเปิดเผยจากคุณชาญศิลป์ตรีนุชกร รักษาการแทนกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทย และเป็นหนึ่งใน ผู้ทำแผนครับ ออกมาเปิดเผยชัดเจนว่าแผนของการบินไทยจะเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ
นี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมด
อืม
ที่จะต้องทำเพื่อนำไปสู่ การพลิกการบินไทยให้มาเดินหน้าให้ได้
ค่ะ
ยื่น แผนต่อศาลล้มละลาย สอง มีนาคมนี้
แผนน่าจะมีอยู่ในมือแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
จพทโทษทีนั้นเขียนผิดนะครับจพทคือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์
ค่ะ
จะนัดประชุมเจ้าหนี้เพื่อโหวตแผนฟื้นฟูกันวันที่ เจ็ด พฤษภาคม
ค่ะ
หมายถึงถ้าแผนผ่านศาลล้มละลายหลังจากนั้นให้เวลาบรรดาเจ้าหนี้ ไปพิจารณาและเสนอว่าคัดค้านหรือไม่
ค่ะ
ศาลจะเป็นคนตั้งคำถามและใครจะมีข้อเสนออย่างไร
อืม
ก็ว่ากันแผนที่ผ่านแผนฟื้นฟูวันที่สองอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรกัน ลายทางก่อนนำไปสู่การโหวตแผนวันที่ เจ็ด พฤษภาคม
อืม ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหนี้ในประเทศและต่างประเทศมีเท่าไหร่คุณ
โอ้
ลมลำพา
หนึ่งหมื่นสามพัน รายนะคะ แล้วมูลค่าหนี้เกือบ สองแสน ล้านบาท นั่นหมายความว่าหนี้ที่ยังไม่ครบก็เยอะเลยนะคะ
แสดงว่าแผนฟื้นฟูที่จะมีการโหวตกันและจะมีการรับแผนจะต้องได้รับความเห็นชอบและรับข้อเสนอจากบรรดาเจ้าหนี้
ค่ะ โอ้โห
ห หมื่นสามพัน รายครับ
อืม โอ้โห เป็นเจ้าหนี้ที่เยอะน่าดูเลยนะคะ แล้วการจะโหวตผ่านไม่ผ่านเนี่ย ถ้าเจ้าหนี้โหวตค้านสักหนึ่งในสามนี่จบเลยนะคะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องมรสุมของการบินไทยจะต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้
อืม ค่ะ
เงื่อนไขจะเป็นเช่นไรเจ้าหนี้ยอมรับได้หรือไม่
อืม
ต่อมา
ค่ะ
เจรจากรุงไทยกับแบงก์ออมสินในเรื่องหนี้
อืม
หนึ่งพันสามร้อย ล้านให้ได้ข้อยุติคืนออกมามาเป็นสภาพคล่องได้ไหม
ค่ะ
เพราะเงินตอนนี้การบินไทย แม้จะขายบาร์ ได้มา สองพัน กว่าล้าน
อืม
แม้จะประกาศขายที่อื่นๆประกาศขายสำนักงาน
ค่ะ
ยังไม่ได้สตังค์ รองรับได้อยู่แค่เพียงเดือนมีนาถึงพฤษภาคมนี้เท่านั้นครับ
อืม
ต่อมาเจรจากับสหกรณ์ออมทรัพย์ให้ลดหนี้หุ้นกู้หรือว่าตั๋ว
จะสามก่อน
บี อี ที่เคยออกไว้
ค่ะ
จะลดยังไงอ่ะ
อืม จะดี จะให้มัน default ไหมอ่ะ มันงี้
ไม่ default ตอนนี้คือทุกคนบอกว่า
ลดไม่ได้นะ ค่ะ
ผมพร้อมที่จะยืดรับการชำระหนี้คุณมาอีกห้าปีสิบปี
อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณอยู่ในสถานะเจ้าหนี้ครับคุณต้องลดหนี้ลงมาเช่นเดียวกับเจ้าหนี้รายอื่นๆครับ ไม่มีใครได้สิทธิในการรับหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมอีกต่อไป เจรจายังไง
ค่ะ
ต่อมาจะแก้ปัญหายังไงกับส่วนทุนที่ติดลบครับ การบินไทยมีส่วนทุนที่ติดลบขาดทุนสะสมตอนนี้ร่วม สองแสนแปดหมื่น ร่วม สองแสนเก้าหมื่น ล้าน
ค่ะ
มีส่วนทุนอยู่เพียงแค่ไม่ถึง สองหมื่นแปดพัน ล้าน ทุนติดลบอยู่
ขาดทุนสะสม เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาท
ตอนนี้ตั้งคุณบุญทักษ์หวังเจริญเป็นหัวหน้าทีมในการเจรจากับหน่วยงานภาครัฐไปเจรจาให้ได้เพื่อให้ลดหนี้
ค่ะ
และเติมเงินลงไป ปัญหาคือใครจะเติมเงินเดี๋ยวเรามาไขคำตอบ
อา ค่ะ
มาดูหนี้สินการบินไทยที่มีอยู่ กลุ่มหนึ่งที่ตอนนี้ได้ข้อยุติทั้งจากการเปิดเผยของคณะผู้ทำแผน ทั้งจากการเปิดเผยของคุณชาญศิลป์ตรีนุชกร ลีสซิ่งเครื่องบินทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน
ค่ะ
เป็นสัญญาเช่าทางการเงินเนี่ยสามสิบสองลำ
เงินน่ะสอง ค่ะ
เป็นการเช่าผ่านสถาบันการเงินต่างประเทศยี่สิบเอ็ดแห่ง สัญญาเช่าดำเนินการเครื่องบินอีกสี่สิบสองลำทั้งหมดนี้ จะลดอัตราค่าเช่าให้
โอ้ ค่ะ ดีค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ได้มากกว่านี้ได้ไหมคะ
เขาอยากได้แต่ว่าไม่ได้
<laughs> น่ะ
ตัวสัญญาเช่าดำเนินงานเครื่องบินสี่สิบสองลำ
ค่ะ
ได้มีการตกลงกันแล้ว คิดค่าต้นทุนเมื่อมีการบิน
อืม
ไม่มีการบินจอดไว้ไม่คิด
ค่ะ
นี่จบแล้ว
อืม
เจ้าหนี้ต่างประเทศ
ค่ะ
พวกลีสซิ่งลีซอร์เนี่ย
อืม
ที่เป็นเจ้าหนี้อยู่ในอเมริกาหนึ่งแสนกว่าล้านเนี่ยปัญหาคือเจรจากันหลายรอบแล้ว
ค่ะ
ทำกันยังไง ได้ข้อยุติหรือยังลีซอจบแล้วมีการลง แอล โอ ไอ กันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ๋อค่ะ ถือว่า
กับลีซอกับเจ้าของเครื่องบินแต่เจ้าหนี้อื่นๆเนี่ย
ค่ะ แต่เจ้าหนี้เนี่ย
ตกลงว่าอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องดูกันต่อมาดูต่อครับ
ค่ะ
ทั้งหมดการบินไทยเราได้รับการเปิดเผยจาก หนึ่งในคณะผู้ทำแผนคุณชาญศิลป์ตรีนุชกร ว่ายังไงบ้างคุณลมลำพาครับ
เขาบอกเลยนะคะว่าการทำงานของการบินไทยเนี่ยต้องแก้จุดอ่อนให้กลายมามีประสิทธิภาพมากที่สุด
อ่า
โดยจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนี่แหละค่ะ
ครับ
ด้านการเงินก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้มีการเจรจากับกระทรวงการคลังในฐานะที่อันนี้ก็ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วนะคะ แต่ก็ยังถือหุ้นอยู่ ลดทุนและเพิ่มทุน นั่นหมายความว่าจะมีการปรับเปลี่ยนส่วนทุนให้ลดลง เพิ่มจำนวนหุ้นลดราคาลงไป
อืม
อันนี้จะทำให้หุ้นมันเล็กลงนะคะเพิ่มจำนวนหุ้นขึ้นมา
ครับ
ปรับโครงสร้างหนี้อันนี้ทำอยู่แล้ว และหาแหล่งเงินใหม่ สามหมื่น ล้านบาทคุณบากหวัน ซึ่ง
อืม
ดูแล้วในจังหวะนี้ต้องใช้ทางด้านสถาบันการเงินในประเทศหรือเปล่า ขณะเดียวกันเลื่อนการรับมอบเครื่องบินโบอิ้งนะคะ
อืม
ออกไปถึงสามลำ แล้วก็เจรจาลดค่าเช่า อันนี้ก็เจรจาลงไปได้แล้วได้ค่ะ
เจรจาแล้วเมื่อกี้อ่า
ปรับโครงสร้างองค์กรนะคะ โดยการออกโครงการองค์กรใหม่ เพิ่มสองสายงานใหม่ค่ะ และลดชั้นการบริหารจาก แปด เหลือ ห้า ระดับ อันนี้ถือว่าเห็นสมควรแล้ว
นี่คือกรอบของแผนฟื้นฟูที่
ค่ะ
คุณชาญศิลป์ชี้แจงกับนักข่าวมาดูกรอบอื่นครับคุณชาญศิลป์ยังบอกอีกว่าทำเรื่องการเงินอย่างเดียวไม่พอต้องไปทำเรื่องอื่นๆครับไปดูเพจต่อไปครับไปทำเรื่องอะไรลดค่าใช้จ่ายครับ
โอ้ ค่ะ
ลดค่าใช้จ่ายทำยังไงลดพนักงานจากที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ย
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน เหลือเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสามพัน คนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ตัดไปเลยนะคะ เกือบประมาณเกือบ สี่พัน ถึง ห้าพัน คนอ่ะ
ลดไปก่อนหน้านี้ร่วม
โอ้
สี่พัน ร่วม ห้าพัน คนแล้วยังต้องลดอีกประมาณสี่ถึงห้าพัน
ค่ะ อีก
คน
อีกค่ะ
ลดแบบเครื่องบินจากแปดแบบลงมาให้เหลือสี่แบบ
เครื่องบินจากแปดละ ค่ะ
นั่นจะต้องหมายถึงต้องไปลดเครื่องบินขายออกไปและจะทำให้เครื่องบินที่เหลืออยู่ทั้งหมด นะครับ
ค่ะ
จะมีการลดเครื่องบินจากหนึ่งร้อยสองลำเหลือเท่าไหร่
รถเครื่องบิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ลำ โอ้
เขาว่ากันว่าล่าสุดจะเหลือแค่
ค่ะ
ห้าสิบหกถึงห้าถึงหกสิบ ลำเท่านั้นครับ
อืม
ทำแบบนี้ไม่พอยังต้องไปขอศาลล้มละลายว่าจะทำยังไงที่จะทำรายได้เพิ่ม
ค่ะ
เพื่อให้ผู้ ที่เป็นเจ้าหนี้ที่จะลดหนี้เนี่ยเห็นพ้อง
อืม
วิธีการเห็นไหม
เริ่ม ค่ะ มีการ
ขายเครื่องบิน
ใช่ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นงานหนักนะคะ เพราะว่าต้องขายในช่วงที่ต้องการกระแสเงินสด แล้วตอนนี้ราคาจะถูกดั้มหรือเปล่าเนี่ยล่ะ
ครับ
ค่ะ
ขาย สามสิบถึงสี่สิบลำตอนนี้ขายเครื่องบินใครก็ไม่ซื้อ
สิรำ
นะครับต่อมา
สร้างรายได้การบินนะคะ อันนี้การแข่งขันเดี๋ยวต้องไปเจอกับสายการบินในตอนนี้
อ่า คือปรับรูทบินสายการบินออกใหม่ตัดเส้นทางขาดทุนออกไปปรับวิธีการขายตั๋ว
ค่ะ อืม ขายตั๋วใหม่
นอกจากนี้
ค่ะ ยังสร้างรายได้ธุรกิจอื่นๆ นอกจากการบิน อันนี้เห็นด้วยเพราะว่าการบินยังมีครัวการบินเนี่ย
ครับ
อันนี้ชัดเจนบริการภาคพื้นหรือพวกคาร์โก้นะคะ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงดึงพันธมิตร หรือผู้ร่วมทุนใหม่ๆ เข้ามาร่วมทุนในธุรกิจใหม่ๆของเขาไปเลย
ปัญหาคือจะดึงทุนได้หรือไม่เรามาดูต่อไปและถ้าเป็นแบบนี้การบินไทยจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แนวทางปรับโครงสร้างพนักงานลดลง
อืม
นะครับส่วนพนักงานนี่ลดลงแน่นอนตอนนี้ลดลงจาก
อ่าค่ะ
สองหมื่นเก้าพัน ลงมาเหลือระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันคนแต่จะลดอีก
หมื่นเก้า อืม
นะครับไปต่อเลยครับ
ค่ะ
ลดคนแล้วไม่พอครับ ยังต้องจัดการคนเนี่ยตอนนี้นี่คือคนที่รอบที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ออกไปร่วม ห้าพัน คน
ค่ะ
ยังต้องออกอีก สี่ถึงห้าพัน
อีก
คนต่อไปครับสิ่งที่จะทำ ต้องทำแบบนี้ครับตัวนี้
อืม ค่ะ
leasing จัดการมัน
ค่ะ
ต่อไปที่จะต้องทำใหญ่ คือหาเงิน สามหมื่น ล้าน และหามาจากไหน วิธีการอย่างหนึ่งที่แผนฟื้นฟูจะไปได้ไม่ได้ ไปอยู่ที่ผู้ถือหุ้นครับ
อืม
ขอเพจผู้ถือหุ้นดู
ค่ะ
นี่คือจำนวนผู้ถือหุ้นสายการบินแห่งชาติครับ การบินไทยปัจจุบันราคาหุ้นอยู่ที่สี่บาทกับแปดสตางค์
แปดสตางค์ วันนี้โดน เอส พี ไปแล้วนะคะคุณโอ ไม่สามารถซื้อขายหุ้นของการบินไทยได้แล้ว
ครับ จบแล้วผมเคยเตือนว่าคนที่ซื้อหุ้นการบินไทย
เออ
เข้าเร็วออกให้เร็วดูแลตัวเองให้เร็ววันนี้จบแล้ว
เออ ค่ะ
เพราะคุณวันอังคารนี้จะต้องเข้าสู่โหมดของการยื่นแผน
อืม
และยื่นแผนเมื่อวานเมื่อวานซืนประชุมกันในการบินไทย ยังตัดสินกันไม่ได้ว่าจะจัดการยังไงกับส่วนทุนครับ
ค่ะ
ส่วนทุนในความหมายคือบรรดาผู้ถือหุ้นกระทรวงการคลังถือหุ้นอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันกับสี่สิบสี่ล้านหุ้น
พันสี่สิบสี่ล้านหุ้น ค่ะ
นะครับมูลค่าตอนนี้ สี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน
ค่ะ
กองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านหุ้น กองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่งที่บริหารโดยบลจ.กรุงไทยอีกหนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านหุ้น
ล้านหุ้นอืม
สองตัวนี้ก็ปาเข้าไป หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้าน
ใช่ค่ะ เกือบจะสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
นะโทษทีสอง สองร้อย
เอ่อ
สามร้อยกว่าล้าน
ค่ะ
เอ็น วี ดี อาร์ นี่ฝรั่ง
ค่ะ
ธนาคารออมสินสี่สิบหกล้านหุ้น นะครับที่เหลือเป็นบุคคล
รายย่อย
คนเหล่านี้ถูกห้ามเลย
ฟีดเลย
ประเด็นก็คือ จะต้องมีการลดทุน
อืม
ที่เราเห็นเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าลดทุนลดเท่าไหร่ ลึกแต่ไม่ลับสายสืบนกเหล็กออกมาบอกจากวิภาวดีบอกว่าตัวเลขที่ทำกันไว้ จะเหลือหนึ่งบาทครับ
ราคาพานะคะ
ถ้า ถ้าเหลือหุ้นละหนึ่งบาท
ค่ะ
กระทรวงการคลังที่ถือหุ้นอยู่ หนึ่งพัน กับสี่สิบสี่
ล้านหุ้น
ล้านหุ้น มูลค่าที่เคยอยู่ สี่พัน กว่าล้านจะเหลือแค่ตัวเนี้ย
ใช่ คือจำนวนหุ้นจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าราคาจะลดลง
ถูกครับ
นี่แหละค่ะ มันเป็นผลทำให้ตัวจำนวนผู้ถือหุ้นเนี่ย ต้องบอกว่าจะมีหุ้นเยอะขึ้นทันที แต่ราคามูลค่ามันลดไป
อ่า กองทุนรวมวายุภักษ์บริหารโดย เอ็ม เอฟ ซี
ค่ะ
จะเหลือแค่หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้าน
ค่ะ
เพราะหุ้นละหนึ่งบาท
อืม
นะฮะ วายุภักษ์หนึ่งบลจ.
เหลือแปดสิบหกล้าน
กรุงไทยก็เท่าเดิม
ใช่ค่ะ
ออมสินก็จะเหลือสี่สิบหกล้าน
ค่ะ
แต่จะลดทุนแค่นี้คนจะยอมไหม เพราะมันขาดทุนสะสมอยู่เป็นแสนล้านครับ ตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งบอกว่าเป็นข้อเสนออยู่ที่ข้อตกลงวันสุดท้ายก่อนไปยื่น ห้าสิบสตางค์ หรือสลึงหนึ่ง
ห้า ตอนนี้พาสิบบาทนะ คุณโอ
อ่า
จะเหลือสลึงเลยเหรอคะ
ใช่เพราะทุนสะสมเยอะผู้ถือหุ้นในฐานะฝ่ายบริหารจะต้องรับผิดก่อน
ค่ะ อืม
แล้วถึงไปลดส่วนผู้ถือหุ้นรายอื่น
ค่ะ
ประเด็นต่อมาลดทุนแล้วจะหาเงิน สามหมื่น ล้านมาจากไหน เมื่อลดทุนมันต้องเพิ่มทุนครับใครเพิ่ม กระทรวงการคลังที่ลอสอยู่จะเพิ่มไหม มะรุมมะตุ้มเรียกครม.กึ่งเศรษฐกิจมาประชุมเอาอยู่ไหม
อืม
นี่เป็นโจทย์ใหญ่ของการบินไทยสองมีนาคมนี้รู้กันว่าจะได้บิน หรือเพียงแค่บินได้ครับ